สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูว่าความสุขความสมหวังของคุณคือเรื่องอะไร ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ดูก่อนพลังงานก่อนนะคะ ใบแรก The Devil อืม ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ว่ามุ่งมั่นกับบางสิ่งบางอย่างมาก บางครั้งมันมากจนเกินไปอะค่ะ จนทำให้รู้สึกว่ามันเกินพอดีอะค่ะ คุณกำลังมุ่งมั่นกับเรื่องอะไร เดี๋ยวดูกันต่อนะ หยุดนิ่ง อืม คุณกำลังรู้สึกลังเลใจ ไม่แน่ใจ กับเรื่องที่คุณจะ จะตัดสินใจ อืม คุณกำลังมุ่งมั่นเพื่อหาความเป็นอิสระในตัวของคุณเอง คุณอยากมีอิสระในการใช้จ่าย อิสระในการใช้ชีวิต อิสระในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสบายๆนะคะ แล้วเรามาดูกันต่อค่ะ ว่าความสุขสมหวังของคุณจะเป็นเรื่องอะไร ที่คุณต้องการ การอยู่นิ่งๆ ไม่อยากพบเจอใครๆ อยากจะปลีกวิเวก ฉันอยากจะหยุดทบทวน กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิต แล้วยังไงต่อคะ อืม มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกอึดอัดใจ แต่ชีวิตต่อไปนี้คุณกำลังพุ่งทะยานแล้วค่ะ คุณกำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะ หมดแล้วค่ะ สิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกเศร้าใจเสียใจกำลังจะหมดและกำลังจะจบลงในเร็วๆนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ